ในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลานั้นค่ะได้จัดพิธีถวายสักการะ 109 ปี วันสหกรณ์แห่งชาติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ที่อาคารศรีนิบง ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาในอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้นำส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยะลาจำนวน 21 หน่วยงาน วางพานพุ่มถวายสักการะ และกล่าวถวายสดุดี พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2568 และครบรอบ 109 ปีการสหกรณ์ไทย เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ที่ทรงคิดริเริ่มนำระบบสหกรณ์มาใช้ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ทรงเป็นผู้ปูพื้นฐาน และเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่ และจัดตั้งขยายกิจการสหกรณ์ซึ่งมีส่วนขยายพัฒนาประเทศ ให้ประชาชนได้หลุดพ้นจากความยากจน ซึ่งระบบสหกรณ์เป็นเครื่องมือสำคัญ ที่รัฐบาลได้นำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ และสังคมของประเทศ ภายใต้การดูแลแนะนำส่งเสริมของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่มีเป้าหมาย ในการพัฒนาสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง มีการบริหารจัดการองค์กรที่มีคุณภาพ ตลอดจนมีรูปแบบการดำเนินงานที่เป็นมาตรฐานภายใต้กรอบข้อกฎหมายค่ะ และในโอกาสนี้นะคะได้มอบประกาศสหกรณ์ที่มีผลงานดีเด่นระดับภาคใต้ อันดับ 3 ประเภทสหกรณ์ผู้ผลิตยางพาราประจำปี 2568 ได้แก่สหกรณ์กองทุนสวนยางตาเนาะจำกัดจังหวัดยะลาอีกด้วยค่ะ